สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับน้องหล้าสาวนากาย ตอนนี้เฮากะ อยู่บ้านหนองปิงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮายังผู้ดีไอ้เตียงเพิ่นมารับเอาเฮาเพื่อว่า ส่วนอันน้องหล้านี้ไปเยี่ยมสาวจ้อยเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าตั้งแต่กลับมาแต่สุรินทร์แม่นสาวจ้อยเพิ่นน่ะบ่สบายพี่น้องก็เลยว่าอ้ายเพิ่นก็เลยไอ้เตียงก็เลยโทรมาหาเฮาว่าบ่ไปเยี่ยมสาวหล้าบ่ก็ไปเยี่ยมสาวจ้อยบ่เฮาก็โอเคไปก็เลยเพิ่นเลยได้มารับเอาเฮานี่เพิ่นก็มาฮอดแล้วพี่น้อง แล้ว เดี๋ยวเฮายืนท่าเพิ่นอยู่นี่เนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เต็มรถ มาแบบอัดแน่นเต็มรถ สบายดี
สบายดีได้สบายดี
สบายดีบ่มีฮอตบอนซีนบเลยเด้อ FC เอ้ย จักคนนะบุงดู
2 4 6 8คนเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
แบบไป
น้องน้ำทางพี่
ไปแบบอบอุ่น สบายดีนะ
สบายดี
สบายดี
โอ้ยคนหล่อ คนหล่อไผ่
คนรอบให้ลูก
อ้าวหลานชายกลางคือบ่สบายดีก้องอาเลย
สบายไหมลูกสบายดี
โอ้อันนี้ก็เป็นบ้าวแล้วอันนี้
สบายดี
โอ้ยนี่หลานชายกุ๊กอันนี้ สบายดีดู
สบายดี
นี่
เสื้องามนะแม่เนาะ
อันนี้ สบายดี
ได้เสื้องาม
ติ๊งน่องอันนี้
สบายดีพี่น้อง ติ๊งน้องฝากช่องติ๊งน้องเด้อติ๊งน้องสาวผู้ไทย
เอามายัดใส่ซอง
ฝากกดไลค์กดแชร์ มือใหม่ฮัดทำนะพี่น้องเนาะ
เจ้าของซ่องนี่ก็ยังบ่ทันได้เป็นมืออาชีพ ไปเฮากำลังเดินทางไปเยี่ยมสาวจอยเนาะ นี่บีน้อยมาเยี่ยมสาวจ้อยบ่ สาวจ้อยเลือดออกอยู่ใส่เลือดออกอยู่ใส่
เล่าให้เพิ่นฟังว่าหาออกเลือด
อยู่หันบ่ ออกอยู่ใส่สาวจ้อยเลือดออกอยู่ใส่
อยู่แขนค่ะว่า
อยู่มือนะ บอกสาวจ้อยและแม่ดีซะเด้อ
อะไรมาเจียตังดงเฮอีมูเฮเจีย
เขา ตอบดีขนาดนี่
เบิ่งดูเอื้อย
ข้าวเฮ็ดแล้วละข้าวเดียวเบิด
บัดขายแล้ว
<laughs> ใส่เครื่องหอมหลายๆละข้าวเดียว ใส่มื้อเช้านี่บ่นี่ฮะ
เช้าในตอน 10 โมง
เออ
ขนมนมนึง
เบิดไวอยู่เนาะ
เอ้า บ่มีไผนั่งเฝ้าเนาะย่างมาแต่พุ่นเป่งมาตลอดทางจนเมื่อยบัดนี้นะหายใจบ่ออก
เออเฮาเป่งไวหลายมันอันนั้นได้
ไอ้ต้อมไปมันเตนนี่
ได้คู่บ้ามาครับ
เออ
สบายดี
สบายดี
โอ้ยจะมาเห็นตัวจริงสามีสาว
อ่ะมันเลยกิน
โอ้กองมัน
เป็นลูกสาวจ้อยบะ เป็นบะ เป็นลูกไผสา
ดังมันมีช่องติ๊ง
เป็นลูกสาวจ้อยแหละโอ้สาวจ้อยได้ลูกชายแล้ว
ลูกว่าต้อมนะเป็นกระเทยตะเลว
แอมแอม
อย่างอยู่เลย
จะวิจะเบิกได้ไหมใจหัวเอาเดี๋ยวพวกไอ้ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
สิออกไปบุญขั้นว่าบ่ได้ไปกะบ่ได้ไปน้ำกะปีบ่ได้ไปน้ำปีนี้กับปีหน้าบ่ได้ไปน้ำปีหน้ากับปีเฮ้อ
บ่ได้สิปัวให้ได้เศร้า
เออปัวซักเข็มยาเข็มใหญ่ใช่รถให้ได้น้อง <laughs> ไป เดี๋ยวมื้ออื่นกะนัดกันเนาะนัดกัน ถ้าว่าเป็นไปได้ก็อยากให้ได้ไปน้ำกัน แต่ว่าถ้าบ่ได้ไปน้ำกันในวันนี้ก็ให้มันวิทย์พักผ่อนเช้าแห้งแหละจังพาไปไม่ก็ได้บ่ยากดอกมันไกลๆนึงเอาไปพี่น้องบัดนี้ออกไปก่อนบ่สั่งหยังบ่บ่ฝากเงินกินเฟอได้บ่บ่ฝาก
สิต้มกินเองอยู่
เองนะสื่อเสร็จแล้วเหรอ
อ้าวไม่ยังนะคาคอบ่กินหยังกินแต่น้ำติไป เออ คือข่มคอคักแท้บีแล้วอยู่น้ำสาวจ้อยอะบ่ไปบ่
เอาบ่เอาเปล่า
เอา
เอาสูงเงา
งามเนาะ
ครับ
สมพอสมราคาเลยเนาะ
บ่ลองเอากล้องไอโฟนเฮาท้ายลงมา
แล้ว
เห็นหมดเลยบ่ไปแท้นี่บี
โอเคไปบัด
อยู่พี่เลยฮั่นบอกสาวจ้อยและแม่ดีเศร้าจ้ะเด้อ
เอาแม่มาเกียงไอกิน
สาวจ้อยเอ้ยอ่ะไปก่อนมื้อหน้าดีไวๆเด้อจังได้เฮ็ดอันมาสอนเดี๋ยวเฮ็ดน้ำปั้นได้
ใจเด้อไอ้สิกินบ่เอาไหม
อ่ะพี่น้องไอ้ก็นี่แหละก็เป็น
สิเอาซะบะ
แพงที่ครอบครัว
บ่ตอมสิออกสวนพวก
มีต่อกันเนาะคือยามเจ็บยามไข้แบบนี้นี่นะเราก็
อ๋อ ไปกันเด้อ
ขอบใจเด้อ
เปิดหานพร้อมมื้อใดแล้วโทรหาเด้อ เครื่องปั่นก็ยังบ่ทันได้ซื้อ
เบิ่งยามไข้เนาะแต่ยามอยู่ดีมีแฮงเฮาก็ฮักแพงเบิ่งแยงกันอยู่แล้ว แต่ว่ายามเป็นเจ็บเป็นไข้แบบนี้ก็ให้เพิ่มทวีความฮักความแพงกันหลายขึ้นเนาะสำหรับการมาเยี่ยมไข้น้องจ้อยก็อวยพรให้น้องจ้อยแข็งแรงไวๆหายดีไวๆผลิตน้องให้เร็วๆ
ไม่ยัง
หลังจากนั้นแล้วเราจะมาประลองกันตึมบางเทื่ออาจจะโอ๊ย
จึก
เราอาจจะมางานกรรมเอ้ยอยากพอดเหมือนนั้นไวๆพี่น้องอยากให้
อ้าวใช่ว่าเอามาตอนสาวจอย ขอบใจแล้วขอบใจสาวจอยแล้วเออเฮ็ดแนวนี้เนาะเอามาเถอะหน้าแล้วเอามาหลายๆ มาเพื่อเอาเมื่อคืน <laughs> ไปวันนี้เราก็จะได้เดินทางออกไปท่าแขก ไปบุญธาตุเมืองเก่า เอามาแล้วแม่มาเว้าน้ำกองอาพี่นะไปไป
เที่ยวงานน้องน้ำจะไปบ่
นี่เราก็ได้เดินทางออกจากบ้านนาดีอยากออกไปงานทาสนะพี่น้องบรรยากาศยามแลงของบ้านนาดีก็ดีคือเก่าบ่มีเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดท่าแขกแล้ว แต่ว่าเราจะได้แวะกินข้าวก่อนเนาะแวะกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วเราจะเข้าไปย่างในบุญเพราะว่าเข้าไปนี่โอ๊ยว้าวุ่นเลยคนหลาย น่าจะหาบ่อนกินข้าวยากอยู่ ก็เลยมาแวะกินข้าวกันเนาะกินข้าวให้อิ่มเรียบร้อยก่อน น้อง กินยัง เดี๋ยวเรามาเบิ่งเด็กๆ เลือกอาหาร
มาเลือกอาหาร
แนวจำเจียวซีฟู้ดแนวกับแจ่วซีฟู้ด
จากเมนูแจ่วซีฟู้ดค่ะ
ตับทะเลกระบอกแจ่วซีฟู้ดสิกินยัง
กิน
อาหารทะเล
แบบว่าบ่นี่อยากให้กินข้าวก่อนเลย และไปหากินอยู่ตามบุญอีกก็ได้แบบนะหาแจ่วซีฟู้ดหาบ่ได้หลาย
กินในบุญเอาข้าวก่อน
กินกินข้าวอิ่มก่อน
เอาแค่ข้าวนี่นะข้าวผัดบ่หรือว่าข้าวอันเอา
ข้าวขาหมูเออน้องกินยัง
ยังสองคนที่เจ้า
เมนูนี่เด้
ถ้าเจ๊จะมา
นี่พี่น้องของกินก็มาแล้ว
ของอายนี่
ตัวนี้
เอ้าบ่แม่นตัวนั้นน่ะ
บ่ จะสั่งข้าวขาหมู
แม่นบ่
อันนี้คือ กะเพรา
ซีม
กะเพราได้ ซีมได้แต่น้ำตอนซีมบ่ได้ได้มันเจ็บท้อง
โอ้ยไปเว้าให้หานเพิ่นน่ะนะแซ่บ
บ่กินของจานเอานี่เจ้า
ซีมแน่
อ่ะอนุญาตตอนหนึ่ง
สองได้ปะ
ได้อ่ะอนุโลม
สอง
เอาเลย นี่
กำไร
เฮาก็นั่งสองไอ้น้องเนาะทางคุณมาครอบครัว
ครอบครัว
นั่งคนละบ่อนนะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้คือลูกไส้กก หลานไส้กก ลูกไส้กกไอเตียง ยิ้มแม่เท่านี้แม่ถ่ายรูปเอาค่ะ ยิ้มมึงดู ยิ้มดูยิ้มหล่อ
ตัวนี้ง่ายหน้าเนี่ยอายิ้มได้เด้อหนึ่งสองสาม
เพิ่น
เข้าก็บ่ได้กินจ้ะ
เพิ่นกำลังเป็นบ่าวเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นบ่าวสุดครึ้ม โอ้ มีคนหนึ่งกินข้าวเองมื้อนี้โอ้
เก่ง แยมเด้อคน
พูดเบิ่งผู้ แซ่บบ่
ใช้ทุกก้อนบ่
แซ่บบ่
บ่ได้กินจากเทื่อบ่
แซ่บโอ้แซ่บแฮงกินข้าวเองมื้อนี้ เฮาไปเบิ่งหลานชายคนกลางบัดนี้มื้อนี้มาแบบพี่น้องอันแบบครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กินหยัง
มาจังเต็มเอา
กินข้าวไข่ขาหมูบ่
มานั่งพี่
นั่งพี่บอกเออไปย่อมาให้แน่
แม่บ่วงเด้
เอา
ไม่ใช่หรอกชมพู
เอามา
ขอบ่วงกับส้อมหน่อยเด้อจานนี่บ่มีบ่วง ของลุงไส้บ่มีบ่วง
พอดี
มีแหละ
มีคา VIP ว่ะ
เออนี่ไอเตียงกับเป็นคนเสิร์ฟเนาะ
ฮะ ไม่มีแต่น้ำต้มอ่ะนี่
มีแล้วอยู่ปุ๊ เด้
น้ำชุบ
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็นั่งแล้วเดียวนี่นะเออพอดีเอาส้มให้แน่มีแต่บ่วง บ่วงสองอัน
หลายคนคนละหลงนี่พี่น้อง แซ่บ
อืม
เป็นที่ส่วนนี้
เอาไหมละใส่ ใส่เอาไหมใส่ซ่อมค่ะ
น้ำแจ่วเลยแม่
แจ่วฮะ เอาเนี่ยเอาตัวนี้ก็ได้
อืม
นั่งข้างในลูกนั่งกินให้อิ่มเด้อเอาเบิ่งลูกกันลูกแม่จะเอาเข้านี่ลูกก่อนยืน ใส่หลายเพชร
แซ่บอ่ะ
ข้าวขาหมู
แซ่บเนาะ
อาหารอร่อยขนาดพี่น้อง
ถึงปากติ๊งน่องเลยอันนี้ก็
เดี๋ยวน้องลาขอตัวกินข้าวก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่งานบุญอีก นี่ตอนนี้เฮากะ กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วกาผู้ใดก็ก้มหน้าก้มตา <laughs> บ่มีไผเงยหรอกนี่
ก้มหน้า
เงยหน้าเนี่ยเด้อเงยหน้าเนี่ยเด้อ บี บี บีเอ้ย ไป ไปบุญได้
ไปบุญได้บัดนี้ได้
ไป เออไปบุญได้บัดนี้
ไปบุญได้
ไปใส่ลุกใส่ อ๋อไปก่อนหมู่เลยพี่น้อง อย่าพาวอย่าพาวอย่าพาวอย่ารถท่า ถ้าอากันแม่สิไปบุญป้าอาบ่ บ่ ฮะ ไปฮะไปบุญยังนี่ บุญยัง บุญธาตุ
มันถามมันกับเทศที่
เมืองธาตุเหมือนกับกรุงเทพเลย อ่ะเดี๋ยวพาไป ไปเฮากันย่างไปขึ้นรถเนาะ พาเด้อ นี่เพิ่นก็ได้ติดดอกไม้ ได้เนี่ย เอามาฮอดในงานแล้ว เพราะว่าทางเข้าอยู่เบื้อง
ເອົາ ພີ່น้องเฮา สายทานศรัทธา ออกตนญาติโยมเนาะ มาแต่มหาไซนี่ก็หลายนะมื้อนี้ได้ มาแต่มหาไซ ไซบัวทอง เขตนั้นเนาะ มหาไซ ลำพญามหาไซเนาะ พุ้นแล้ว มาฮอดจอดเถิงแล้วเนาะ ขนาดเนาะ คันว่าเจ้าทำการค้าหากำไรให้ได้ง่าย บัดว่าเอาไปจับจ่ายซื้อนี่ขายค้าให้หั่งมีเด้อ ให้เจ้าร่ำรวยๆ ทั้งรูปสวยงามโกมโนเจ้าให้ชื่นบานเด้อ ให้เจ้าสุขทุกด้านการสิ่งสันใด อย่าได้มีโพยภัยมาเบียดเบียนตนเจ้าเด้อ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร ให้ไหลไกลหนีห่างเด้อ อย่าได้มาอยู่ข้างคาเนื้อข้างที่ พี่น้องเด้อ โอ้ย พี่น้อง
ถ่ายคลิปอยู่
หลายเด้อ ได้เนาะ เอาตนเอาตนเอามาเป็นเมืองมหาไซเนาะ
อยากถ่ายรูปอยู่นี่
เอาสาธุเด้อ
สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
อนุโมทนาสาธุ
ເລີຍ ເອີ້ນວ່າທາງນີ້ສິນຄ້ານາວາຂອงเฮามา ร่วมสร้างร่วมสา ขอปัจจัยลงใส่บาตรเด้อ ก็บริจาคเงินมาทางนี้ ให้มาอีกแล้ว ความศรัทธาดีศรัทธาของแม่แปม คน
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ຈຳນວນ 50,000 ກີບ ຕາມມາດ້ວຍທາງແມ່ອອກຫຼັງ
เอาใหม่ เอาใหม่
ຈຳນວນ 40 บาท ນຳມາໄປດີໃຫ້ແລ້ວ ຕາມມາດ້ວຍທາງສັດທາຂອงแม่อອກ
ໃສ່ເງິນໃຫ້ໝານໃສ່ຄຳ ມີແຕ່ລ່ຳແຕ່ລວຍ แนวขี้ซวยจะเห็นจากเทือจากเมื่อจากยามทอนสาธุ การเงินการงานก็ให้สะดวกสบายเด้อเนอชีวิตการดำรงชีวิตก็มีแต่ความสุขความเจริญสะดวกสบายทุกสิ่งทุกประการ แม่ออกนกน้อยมาแต่บ้าน น้องบัวแก้ว นครหลวงเวียงจันทน์โมทนาปัจจัย50,000 กีบสาธุกุบาก็ได้ครับแล้วเด้อขอให้เป็นบุญเป็นกุศลขอให้แม่ออกมีแต่ความสุขความเจริญขอให้แม่ออกมีแต่ความสุขทั้ง สบายทั้งใจผ่องใสทั้งเนื้อเด้อมีแต่ความเจริญเจริญขึ้นไปโนนสาธุเอาให้คุณพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเด้อจากกรุงหงเมืองสาธุ อนุโมทนา ขอบคุณขอบใจเด้อสาธุสาธุขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณเนาะ
วันนี้เฮาก็จะมาเซาสิ้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาไปถือผ้าสิ้นมาเพิ่นก็จะมีบ่อนบริการให้เซาสิ้นอยู่แบบนี้เลย ก็อีกตามปัจจัยว่ะ
ดาวบ่เอาบ่สิ้น
ตามปัจจัยนะพี่น้องเนาะ
เอาสิ้นก็ได้เอาสิ้น เอากระนุ่งสิ้นขึ้นทางกาบมาได้ เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เจ้า
มีใบสิ
นี่เพิ่นก็จะจัดแจงแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปนุ่งสิ้นก่อนเด้อ เฮากะนุ่งสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> อันนี้ผลคือการที่เฮาบ่ได้ถือสิ้นมาแต่เฮือน ไปเอาคนนี้
มันดึงน้อย ดึงน้อยเนาะบางทีบางขออภัยเด้อ มาแต่บางทีบางไพ่เนาะแข่งกับม่วนก่อนโมทนาปัจจัยอยู่50,000 กีบแล้วก็ศรัทธาของแม่ออก น้องใบวอน น้องใบวอนเนาะ ใบมอนเนาะ ขอไว้
ตอนนี้เฮาก็กำลัง ซื้อเอาดอกไม้เนาะบ่มี นี่ ได้แล้ว ໄດ້ດອກໄມ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ເຮົາກໍຈະກຽມຂຶ້ນໄປກາບຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ. ໄປແລ້ວແຫຼະນ້ອງ.
ຍັງຖ້າເພິ່ນກ່ອນ.
ຊິເອົາຕົວໃດ? ວ້າວຸ່ນເລີຍທີນີ້. ເດ້ໆໆ ໄປຜູ້ດຽວຮະ. ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຍ່າງ ໄປຍ່າງດີໆ ຍ່າງດີໆ.